สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนเพจครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube บ่าวศักดิ์คักเอาโลด Channel ครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศสดๆนะครับผมอยู่ที่ บ้านขนวนตำบลสากำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับทำการแสดงมื้อนี้ครับผมพี่น้องครับ บ่ทันได้ค่ำเลยพี่น้องครับตอนนี้สาดเต็มหน้าเวทีแล้วครับผม FC ตามที่ผมไปถามแล้วมีแต่ล่อมาให้กำลังแรงใจหน้าเวทีอยากเบิ่งใกล้ๆครับอยากเบิ่งอีหลาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อยากเบิ่งใกล้ๆหน้าเวทีเลยนะครับผมก็เห็นแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงในโทรทัศน์ก็เห็นแต่ในโทรศัพท์ว่าซั่นนะครับมื้อนี้สิเห็นตัวจริงเสียงจริงครับผมมื้อนี้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศเลยครับผมพี่น้องครับผม ครับผมบรรยากาศนะครับผมสดๆตอนนี้นะครับอยู่ที่บ้านขนวนตำบลสากำแพงครับผมพี่น้อง อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมมื้อแลงนะครับพบพ้อกับพี่น้อง นะครับช่วงนี้ก็ สาดเต็มหน้าเวทีแล้วพี่น้องครับ แต่เว้นเลยครับผมช่วงนี้ นะครับ บ่าย 3 โมงกว่าพี่น้องครับ สาดเต็มหน้าฮ้านเลยพี่น้องครับ พี่น้อง FC มารอเชียร์รอชมนะครับผมมา ให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผมมื้อแลง นะครับ สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับผมผู้สาดหน้าฮ้านเลยครับ
อาหาร
อ๋อครับมาว่าท่านเสนั่งไกลเนาะครับเนาะ
ช่องอิ่มแน่เพียง
ฮะ
พ่อเจ้าเบิ่งเจ้าเที่ยวอิ่มหั่นหรอก
อ๋อครับสิเบิ่งแรง
ครับของเองอย่าเบิ่งเข้ามาของอย่าเบิ่งมา
อ๋อน้องอุ๋งอิ๋งครับมื้อแลง
ครับคนคือเจเขาเองนี่
ตัวจริงเสียงจริงแล้วก็ FC ตัวจริงเลยพี่น้องครับนี่
เนี่ย
ผู้สาดหน้าอยู่หน้าฮ้านเลยครับผมพี่น้องครับ
ไหนพูดแล้วนะมึงพูดบ่ได้
ครับ มาแต่2 โมงเช้าป่ะแม่ โอ้ครับ แฟนพันธุ์แท้ครับ มาแต่2 โมงเช้า นะครับ เพื่อมารอให้เพิ่นลงเวที
ครับ
เพื่อสิจองหน้าฮ้านวันต่อไปจะได้เห็นใกล้ๆไว้สั่น <laughs> นะครับ
ได้อยู่ยาเที่ยมาเที่ยยา
โอ้ FC ว่ามาแต่2 โมงเช้าพี่น้องครับ
แต่ว่าที่เพียงความน้ำที่เนาะมันเนาะ
ครับผม
มันน้อยน่ะ มันน้อยนี่มดเต็มอยู่นี่ใช่ไหมนี่
ครับทีมงานมาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้องครับช่วงนี้ บรรยากาศนะครับก็สีร้อนๆแน่พี่น้องครับสถานที่กว้างขวางครับผมพี่น้อง นะครับมื้อแลงม่วนซื่นกันแน่นอนนะครับทีมงานมาฮอดมาถึง100%นะครับ
เก็บไว้เบิ่งที่เก็บเบิ่งช่องมือ
ครับก็เห็นแต่ในอันนี้โลกโซเชียลเห็นแต่ใน
ครับ
YouTube ในโทรศัพท์เนาะ
แล้วอยากเบิ่งหนาเที่ยนะ
เห็นแต่ในโทรทัศน์ว่าซั่น
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งตัวจริงแล้วมื้อแลงนะครับโอ้ FC อุ๋งอิ๋งครับ อีพอว่ามาให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งครับมื้อแลง
อย่าแต่อุ้งเชื่ออยู่ดิ
ครับ ปูไว้ก่อนก็สิได้ไก่ก็มู่ล่ะ
ครับ
ครับ ครับกับเวทีกลางมาได้แล้วครับแต่ว่าสาดเต็มหน้าเวทีแล้วพี่น้องตอนนี้ นะครับสถานการณ์ ล่าสุดครับพี่น้องครับสดๆเลยครับด้านหน้าเวทีครับ ครับพี่น้องครับ สถานที่กว้างขวางครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งได้ชมกันครับผมมื้อแลง ครับโอ้ FC เอาเตรียมรอเลยครับผมหอบสาธาเลยครับ ดีครับ <laughs> พอแต่มาครับพอแต่เลิกงานกันเลยรวมมาเลย ผู้สาแต่หกแต่เว้นเลยเนาะครับเนาะ อันจะได้เบิ่งใกล้
แม่นบ่ได้บ่เคยได้เบิ่งไก่น้ำเขาจักเทื่อ
ว่านี่ละมื้อนี้ละบ้านเจ้าของ ครับ ครับผม พี่น้องครับสาเต็มเลยครับผมพี่น้องครับ FC มาค่อยให้กำลังแรงใจครับ มาเตรียมรอให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อแลงพี่น้องครับ เต็มเลยครับผมพี่น้องครับสาดเสือ ครับบ่สักเอาบรรยากาศนะครับให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเนาะ แม่ค้ากระหลายพี่น้องครับผม วันนี้สถานที่ต้อนรับคน ได้หลายเติบเลยครับผมพี่น้องครับสถานที่กว้างขวางครับ ถือว่าเป็นหมอลำที่ พี่น้องชาวศรีสะเกษนะครับ ถือว่าฮอตฮิตมากเลยนะครับผมสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เด่นมองได้นี่สังกะสี ล้นสังกะสีครับเพิ่นว่า นะครับนะครับจองหมองนั่งเรียบร้อยครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับแม่ครับผมสวัสดีครับ มา จองที่นั่งบ่ครับมื้อนี้ <laughs> ได้หน้าห้านแล้วบ่ครับได้ปูสาดปูเสื้อแล้วบ่
ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อครับ มื้อแรกนี่แล้วสิได้เบิ่งใกล้ๆครับนี่ ซ้ำเบิ่งซ้ำนี่กำลังพอดีครับเพราะว่าเครื่องเสียงดังแห้งครับครับ
เขาประกันหัวขวนอยู่ในบ้านเขาอุ้ยเป็นผู้สาวไปเต้นไปเวียงเดี๋ยวเขาอะไร
เออ
จะประกันหัวขวนคอย สีห่วงเลยจำได้หาสารเห็นเลย นั่นเดี๋ยวสารเท่า
จำได้อยู่สารไล่เฮา จำได้อยู่ดอก อันนี้มัดกันไว้หาผืนหกผืนอยู่หั่นเอาเสียผูกใส่กันไว้เลย
พื้นเดียวพอดอน
เออ หาผืน หาผืน
พาพี่น้องชมบรรยากาศนะครับ
ยายเล่านี่ยายเล่านี่ก็ได้
สวัสดีครับผม สวัสดีครับยายครับผม เดี๋ยวสอบถามนะครับนี่บ้านขนวนตำบลสักกำแพงเนาะครับเนาะเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นกำแพงบ่อ๋อครับเพิ่นเป็นงานอีหยังครับผมมื้อนี้ครับ
บ่ฮู้เด้อตัวนี้คนละบาทคนตำบลแขถามตำบลบ้านเพิ่นเดียวเพิ่น
เอาบ่ เพิ่นเฮ็ดงานอีหยังครับแม่เพิ่นได้จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เฮ็ดงานหยัง ไล่สดงานหยัง
นี่เบิ่งบัตรนี่เพิ่นไล่สด นี่
มาเป็นงาน อ๋อ เป็นงานนมัสการปิดทองบ่ครับผม อ๋อ หน้าสวนธรรมพุทธนิมิตรนะครับ อ๋อ ครับผมครับ พี่น้องร่วมมาทำบุญนำกันเด้อครับมื้อแลงครับผม
ตัวได้2,000ตัวข่อยเอาบัตร
นะครับ
ข่อยเป็นคนขาย
เอาบัตรไปขายให้บ้านขนวน
อยู่บ้านแขเอาบัตรอยู่บ้านขนวนไม่ขาย
บ้านแขก็เสียมาบ้านขนวนขายให้คือกัน
ขายแล้วให้มาซื้อบัตรอะไรนี่ ขายบัตรข่อยขาย
บ่ทันได้ฮอดค่ำแล้วพี่น้องสาดเต็มหน้าเวทีแล้วครับผมช่วงนี้ครับ โอ้ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดยอดอีหลีครับ
ว่าจะนั่นน่ะเขาตีกันอยู่นั่นรถอันนั้นรถไถถอยถอยตัดกันอยู่เจ้า เอารถติดลม
ติดลม ขาแม่ละคุณได้ละเว้ย
บรรยากาศสดๆครับผมพี่น้องครับ อยู่ที่บ้านขนวนตำบลสากำแพง ตำบลกำแพงนะครับอำเภออุทุมพรพิสัยครับผม พี่น้องชมครับผมนี่ระบบเครื่องเสียงครับผม รถหมอลองหมอลำมาหอดมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ รถแดนเซอร์รถ ทีมงานเครื่องชุดประดับนะครับ ต่อกันแน่นอนครับผมมือแรงครับผมพี่น้องครับ